ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
รถบรรทุกขนาดใหญ่บรรทุกรถแมคโครมาคุณผู้ชมครับปรากฏว่าหลับในหลับในไปพุ่งชนร้านค้าข้างทางพังเละเทะเลยครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปทุมธานีนะครับจุดนี้คือเส้นเลียบคลองแยกคลองสิบอำเภอหนองเสือครับรถบรรทุกอยู่ในสภาพเอียงเนี่ยเอียงตะแคงแบบนี้แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมครับเหลืองๆนั่นคือรถแมคโครที่เขาบรรทุกมาอีกทีหนึ่งก็พังเสียหายครับร้านค้าข้างทางคือเละเทะหมดเลยข้าวของกระจัดกระจายคนขับรถบรรทุกเจ็บเล็กน้อยครับมีคนเขาเห็นแล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาลก่อนหน้านี้พอไปคุยกับฝั่งของร้านค้าเอง ลูกเขยของเจ้าของร้านค้าบอกว่ากำลังจะสอนการบ้านลูกในบ้านได้ยินเสียงโครมวิ่งออกมาดูโอ้โหรถบรรทุกทั้งคันพุ่งเข้ามาด้านในนอกเหนือจากรถบรรทุกคันนี้มีผู้ชายกับผู้หญิงอีกคู่หนึ่งเขาขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาเขาบอกว่าแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของรถแมคโครที่บรรทุกมาอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ อืม
เขาบอกโอ้โหเคราะห์ดีมากเกือบจะต้องนั่งมากับรถบรรทุกคันนี้แล้ว
โอ้โฮ
ถ้านั่งมาด้วยนี่คือเจ็บนะฮะแต่ว่าโชคดีคือเขาขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา
ครับ
แมคโครคันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องเอาไปทำงานที่ไซต์งานก่อสร้างก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ประกบมาระหว่างทางสุดท้ายคนขับหลับในอ้าวยังเคราะห์ดีครับเจ็บเล็กน้อยแค่หนึ่งคนเท่านั้นส่วนฝั่งร้านค้าไม่มีคนเจ็บแต่เข้าของพังเสียหายครับ
อืม ครับผม ระมัดระวังด้วยนะครับ เรื่องของการพักผ่อน การขับรถเนี่ยต้องประเมินให้ดีเลยล่ะ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ